เซ็ต2ชิ้นนะคะพี่ พี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกง พี่ดูแค่เสื้อพี่ก็คุ้มแล้ว วันนี้ขอให้โปรพี่พิเศษนะแต่ดูรายละเอียดก่อนนะคะพี่ตัวนี้งานคอเสื้อเขาจะเป็นคอวีงานป้ายอย่างดีนะคะพี่และกระดุมมุกตรงนี้นะคะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดนะพี่มันเหมือนกระดุมมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดสีเดียวกับตัวลูกไม้ด้วยค่ะพี่ลูกไม้เนื้อหนาอย่างดีเลยนะคะพี่มีซับในตรงเนื้อลูกไม้อย่างดีแล้วพี่ดูชายเสื้อนะไม่ได้ตัดชายตรงค่ะพี่เดี๋ยวดูตัวรายละเอียดตัวเสื้อก่อนนะส่วนด้านหลังเสื้อนะคะพี่จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟนะพี่ผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะเสื้อตัวนี้ไม่ต้องรีดลูกค้าผ้าดีมากๆส่วนด้านหน้าเขาจะแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะแล้วมีซับในด้านหน้าตรงลูกไม้ให้อย่างดีนะลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สางงานเกรดขายทรงเหมือนเดิมและแขนก็ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะงานเป็นของสาวอวบนะตัวเสื้อก่อนนะคะพี่รุ่นนี้เสื้ออกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วนะคะพี่ตัวนี้เป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวนะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยจะอกเล็กกว่านั้นก็ใส่ได้ค่ะพี่ feel ใส่สบายๆนะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ตัวเสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะลูกค้ากางเกงคือทรงสวยมากและใส่ได้จริงนะคะพี่ดูนะดูทรงกางเกงพี่ดูขานะ เอวกางเกงนะคะพี่ก่อนยืดนะคะพี่32ยืดสุด40แล้วก็ความยาวกางเกงพี่39นิ้วสะโพก50 52ใส่สบายและรุ่นนี้มีกระเป๋าทั้งสองข้างด้วยค่ะพี่ใช้งานได้จริงนะพี่หนูให้ทั้งเซ็ตนะพี่ ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงแบบนี้จากปกติอะตัวเนี้ยบอกเลยว่า35แล้วลูกค้าขอให้โปรพี่พิเศษนะเอาไปเลยลูกค้าให้ลูกค้าแค่279เท่านั้นกับงานสวยๆตัวนี้ให้พี่แค่279ค่ะพี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอบคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องที่แสงเราอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่เซตนี้จะเรียกว่าเซตเขียวขี้ม้านะคะพี่279เท่านั้นนะคะพี่279คุ้มมากๆนะ สีต่อไปนะคะพี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่ เซตนี้พี่ดูนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะเซตนี้จะเรียกน้ำตาลทองนะคะพี่ เซตต่อไปค่ะพี่ เซตต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นเซตสีดำนะเป็นดำสนิทนะพี่ในกล้องมันจืดนิดนึงแต่ดำสวยค่ะเซตต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะพี่ตัวนี้นะเซตสีกรมค่ะ เซตต่อไปนะคะพี่พี่ดูดีๆนะต่างกันนะถ้าพี่จะรับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะตัวนี้นะคะพี่จะเรียกสีชานะสีมันจะอ่อนกว่าเรียกสีชาเรียกสีชานะคะลูกค้าและถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะพี่ เข้มแบบนี้นะ พี่เรียกว่าส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกเซ็ตส้มอิฐนะคะ พี่ให้พี่แค่279เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่เพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตพี่จะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่เสื้ออกหน้าผ้า 50 ความยาวเสื้ออยู่ที่ 29 นิ้วนะพี่กางเกงทรงสวยมาก กางเกงเอวก่อนยืด 32 ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วนะคะ พี่สะโพก 50 52 ใส่สบาย และกางเกงก็มีกระเป๋าด้วย เซ็ตสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ทั้งเซ็ตนะ 279 เท่านั้นค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีอิฐนะคะ พี่เป็นสีส้มอิฐนะ ตอนนี้จะเข้มกว่าเรียกสีส้มอิฐนะคะ พี่ สีอ่อนกว่านะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีส้มชานะ ตัวนี้พี่เรียกสีชาก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะ ส้มชา ตัวนี้เข้มกว่าส้มอิฐนะ ลูกค้าดูดีๆ สีต่างกันนะ ถ้าลูกค้าพิมพ์ถูกบอกถูกได้ของถูกแบบค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเราไม่จัดผิดนะ สีมันต่างกันมากตัวนี้นะ และสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีกรมนะคะ พี่ เซตต่อไปค่ะพี่ เซตนี้ถ้าพี่จะรับนะ พี่พิมพ์ว่าสีดำลูกค้าคือคุ้มมากตัวนี้นะ บอกเลยว่า ราคานี้ไม่มีแน่นอนค่ะพี่ เซตนี้นะคะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลทองสวยมากๆ แค่เสื้อก็คุ้มแล้ว เป็นเซตที่ใส่ได้จริงค่ะ และเซตสุดท้ายนะคะพี่ เซตนี้ค่ะ เรียกสีเขียวขี้ม้านะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย ให้พี่พิเศษ 279 เท่านั้น